ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายของ Toyota นะคะ Toyota LN สามสิบ สี่สิบ นะคะ ใช้ได้ด้วยกัน ค่ะตัวนี้จะเป็นข้างขวานะคะ เดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่า โอเค ขวานะคะ ซ้ายก็ ซ้ายขวาค่ะอ่า อันนี้จะเป็นข้างขวา ก็สีเขาจะเหมือนกันอย่างนี้เพียงแต่ว่าแยกซ้ายแยกขวานะคะ ก็ราคาเท่ากันนะคะ ซ้ายขวา ตัวนี้นะคะก็ขายอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ หน้าร้าน ก็ลองดูโปรโมชั่นได้ที่ Shopee นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมาพร้อมกับขั้วแล้วก็หลอดไฟเลยนะคะ ฝาเขาเปิดได้นะคะ แกะออกได้ เวลาที่เราเปลี่ยนหลอดไฟ หรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนฝาท้าย ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีทีนึงอะค่ะ น่าจะเปลี่ยนฝาท้ายได้นะคะ